ดูอะไรคะ
<laughs> มันใจมีไหมตัวเนี้ยฟุนามุชิอ่ะเห็นไหมตัวเนี้ย นี่ก็มี มันมาได้สับ เห็นไหมล่ะ มีไหมมันไทย
ไม่เคยเห็นค่ะ
คนญี่ปุ่นเรียกว่า ฟุนามุชินะครับอันนี้คือไม่ใช่แมลงสาบ ก็ไม่มีบินไม่ได้ เป็นชนิดหนึ่งของ ปู กุ้งพวกนี้แหละแต่ไม่ได้อร่อยไม่เคยกินหรอกกินไม่ได้หรอกเหม็นนะแต่ว่าอันนี้สำคัญมากคือเขาจะ ออกมาแบบนี้นะที่หินแบบริมทะเลญี่ปุ่นนะแล้วก็เขาชอบกินขยะ ใช
อืม่
ขยะสดอะไรเนี่ยเขา เรียกว่ายังไงเป็น นักอะไรอะทำความสะอาด
ก็เหมือนแมลงสาบนี้ป่ะคะ
ไม่เหมือน อันนี้คือแมลงสาบก็คือแมลงใช่ไหมอันนี้คือไม่ใช่แมลง เป็นชนิดหนึ่งของเหมือนปูอ่ะ นี่เยอะแยะเลย